คือในตลาดเนี่ยมี Cooling Fan อีกหลายรุ่นหลายแบรนด์เลยนะที่ทำได้ดีกว่าของ GT Pro Gaming Kit ตัวนี้ MagSafe มีไหมมี นี่มี MagSafe หรือว่าเราจะใส่เป็นแบบ Back Clip แบบนี้ แบบนี้ก็ได้แถมที่ผมทดสอบคะแนน AnTuTu ล่าสุดนะดู 1.4 ล้าน แล้วดูอุณหภูมินี่ เหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือ 27.4 องศา ลดมา 8 องศาโอ้โห ต้องบอกว่า ตัวนี้ทำได้ไม่ถึงแต่ทำไมผมอยากให้ทุกคนซื้อตัวนี้คือถ้าเราใช้ตัวนี้นะมันจะมีโหมดหนึ่งที่ว่า Extreme Mode นะครับก็คือสามารถปลดล็อกให้เครื่องทำงานได้สูงสุดเต็มประสิทธิภาพซึ่ง Cooling Fan แบรนด์อื่นทำไม่ได้ทำได้แค่ความเย็นแต่ตัวนี้ทำได้มากกว่าความเย็นเขาสามารถชาร์จไร้สายได้ด้วยเซตเคสกับตัวนี้ราคาปกติ 1,099 บาทคือถ้าซื้อช่วงโปรโมชั่นอย่างที่ผมได้มาเนี่ย600 กว่าบาทถามว่าคุ้มไหมคุ้ม600 กว่าบาทนี่คือคุ้มถ้าซื้อมาในราคา 800-900 เนี่ยยังคุ้มอยู่ไหมผมก็ว่ายังคุ้มอยู่แต่ถ้าใครซื้อช่วงนี้จะได้ราคาถูกเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นโปรโมชั่นช่วงเปิดตัว เดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูว่าที่เขาใช้งานน่ะแล้วมันปลดล็อกโหมด Extreme Mode น่ะมันเป็นอย่างไรนะนี่ เสียบสายนะครับดูนะ แล้วดูด้านหน้า ชาร์จไร้สายนะครับเกมที่ผมอยากทดสอบให้ทุกคนดูมากเลยนะก็คือ Genshin Impact ถึงแม้ว่า Genshin Impact เนี่ยไม่สามารถเปิด 120 frame rate ได้ที่ผมเคยทดสอบเปิด 120 frame rate ได้ก็จะมี 16 Pro Max ตอนที่ผมใช้ 16 Pro Max อยู่เปิด 120 frame rate ได้ แต่เปิดได้แป๊บเดียวเครื่องร้อนจีร้อนแบบแทบจะเล่นไม่ได้เลยนะต้องหาพวก Cooling Fan มาช่วยถึงจะเล่นได้นะแต่ด้วยเครื่องตัวนี้นะครับในเรทราคา 7,999 บาทที่ผมได้มานะเวลาที่เราเล่นเนี่ยใกล้เคียงกับ 60 frame rate ประมาณ 50 กว่าๆประมาณนี้นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะเมื่อเทียบกับเครื่องในเรทราคา 2-3 หมื่นเนี่ยบางตัว frame rate ไม่นิ่งเท่ากับตัวนี้นะมาลองดูกันนะครับตอนนี้ผมดึงออกมาแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะติดไปใหม่ ติดแล้วนะครับแล้วทุกคนดูที่หน้าจอ เห็นไหม ขึ้น Extreme Mode นะแล้วก็จะมีแบบว่ามีน้ำแข็งนะครับโอ้โหเป็นไง นี่ Extreme Mode นะทุกคน โอ้โห เรียกว่าถ้าใช้ Cooling Fan ตัวอื่นเนี่ยไม่สามารถเปิดโหมดนี้ได้แถมยังไม่พอ นี่ ดูด้านบนตรงนี้นะ เห็นไหม ยังมีการชาร์จอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือดูตรงนี้ คือสามารถเอามาวางกับพื้นแบบเนี้ย เนี่ยผมสามารถเอามาวางกับพื้นแบบนี้ดูหนังได้วางแบบเนี้ยเห็นไหม แล้วเอามาดูหนังอ่ะด้วยความที่เขาใช้งานเป็นแบบ MagSafe นะ เราสามารถเลื่อนไปมุมไหนก็ได้สมมุติว่าเราจะดูหนังใช่ไหมนี่เราตั้งแบบนี้ ดูหนังได้ ถ้าเราเล่นเกมแบบปกติก็แบบนี้ก็ได้อย่างผมจะถ่ายคลิปเนี่ยผมก็จะไว้แบบนี้ นี่ดูนะ โผล่มาแล้วนะครับดูกันแบบชัดๆเลยนะโหมด Extreme แล้วก็ผมอยากให้ดูตรงนี้ frame rate ไม่ได้ว่านิ่งอยู่ที่ 60 นะอยากให้ 60 frame rate นิ่งๆเนี่ยต้องใช้ Snap 8 Elite อันนั้นก็คือนิ่งเลยนะแต่ด้วยความที่ราคาค่าตัวของตัวนี้ต่างกับมือถือที่ใช้ Snapdragon 8 Elite ค่อนข้างที่จะเยอะนะถ้าเทียบความคุ้มค่าผมว่าตัวนี้คุ้มค่าแล้วก็ดูน่าใช้คราวนี้มาดูในส่วนต่างๆที่ผมยังไม่เคยรีวิวไปบ้างนะไล่มาจาก GT Trigger ก่อน คือในส่วนของโหมดเนี่ยผมไม่ได้ตั้งเลยนะทุกคน พอจะมองเห็นไหม นี่ R นะครับ L นะครับอันนี้คือผมไม่ได้ตั้งเลยนะตัวเกมตั้งให้เรานะครับ นี่ คือเกมตั้งให้เราอัตโนมัติเลยนะถ้าเราเล่น PUBG ก็จะตั้งอีกแบบหนึ่งอะไรแบบนี้เลยนะ แล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนเองได้ อันนี้ก็คือ GT Trigger แล้วก็ในส่วนของคอมโบนะครับอันนี้ผมไม่ได้ทดสอบนะเพราะว่า ถ้าเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าการใช้คอมโบกดเดียวขณะเล่นเกมอาจทำให้บัญชีของคุณเสี่ยงต่อการถูกแบน <laughs> ไม่ใช้ก็ได้ไม่อยากเสี่ยง แล้วก็ความไวในการกดปุ่ม LR ของ GT Trigger เนี่ยสามารถปรับได้ ปุ่มลอยเปิดได้ปุ่มลอยก็คืออันนี้ นี่ตรงนี้ เลื่อนได้นะคือเมื่อกี้เขาตั้งไว้2โหมดใช่ไหมอันนี้คือพุ่งโจมตี ดาบมังกรเหิน <laughs> ชื่อ เห็นนะสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ ถ้าใครไม่ถนัดก็ปิดไป ในส่วนของ Bypass Charge ถ้าเราใช้งานชาร์จไร้สายแบบนี้ จะไม่สามารถใช้ Bypass Charge ได้แล้วก็อันที่อยากจะแนะนำก็คืออันนี้ทุกคน ดูนะ กล่องวิเศษ AI นี่ ดู ผมเปิดหมดเลยนะ เร่งความเร็วบทสนทนาสมมุติว่าเราคุยใช่ไหม เห็นไหมผมไม่ได้กดเลยนะ AI กดให้นะทุกคน โอ้โห นี่ เดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดู ปิดนะแล้วลองดูนะคุยใหม่ เห็นไหมไม่ไปนะทุกคน อันนี้เราต้องกดเอง นี่ ดู เห็นไหม โอ้โห สะดวกสบาย อันนี้เฉพาะเกม Genshin นะ ผมจะบอกว่าโหมด AI อันเนี้ยมันแล้วแต่เกมด้วยนะ เวลาที่เราเดินเนื้อเรื่องนะครับ เราไม่ต้องมาแบบว่าคอยกดคอยกดอะไรแบบนี้เลยนะ AI กดให้ทุกคน แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้ นี่ เก็บของอัตโนมัติ ดูนะครับ AI เก็บของอัตโนมัติ นี่ นี่ โอ้โห เก็บให้เลย นี่ โอ้โห เป็นไง สะดวกสบายไหม มีอีก มีอีก โอ้โห เรียกว่ามีเยอะมากทุกคน มีเลิกตึง เลิกตึงนี่ก็คือว่าเวลาที่เราแบบว่าโดนขังหรือว่าแช่แข็งเนี่ย ระบบก็จะกดรัวให้เรา โอ้โห ยังไม่พอนะ มีล็อกการวิ่ง อ่ะ ให้ดูก่อน คือดูตรงนี้นะ เห็นไหม ไม่มีอะไรนะ ผมจะเปิดล็อกการวิ่ง นี่โผล่มาแล้ว เขาจะวิ่งหรือว่าเดินให้เราอัตโนมัติอะทุกคน ดู <laughs> ทำให้เวลาที่เล่น Genshin เนี่ยสะดวกสบายยิ่งขึ้นไปอีกอะ คือผมเป็นคนที่ชอบเล่น Genshin ใช่ไหม พอเจอโหมดพวกนี้นะ เรียกว่าลืมเครื่องเดิมไปเลยอะ frame rate ก็นิ่ง เปิดสูงสุดได้เหมือนกันแต่จ่ายถูกกว่า แถมยังมี AI ด้วย เนี่ยเห็นไหมเวลาที่เราถือเล่นนานๆ ไม่ร้อนเลยนะครับ ไม่มีลมร้อนมาโดนมือเลย ตรงนี้หายกังวลได้ มาที่ PUBG Mobile มาดูในส่วนของการตั้งค่านะ ถ้าเราปรับกราฟิกลื่นไหลนะครับ สามารถเปิด frame rate คือ Ultra Extreme ได้ Ultra Extreme นี่คือ 120 frame rate นะ 120 FPS นะครับ ดู GT Trigger นะครับ ดู Gyroscope นี่ เป็นไง อันนี้ผมไม่ได้ตั้งเลยนะ ระบบตั้งให้เรานะ เราสามารถตั้งได้นะ เวลาที่เรายิงเนี่ยให้มีไฟ เขาจะมีโหมดตรงนี้ เอฟเฟกต์แสง เมื่อเรายิงกล้องเล็งหรือว่าขับเนี่ย ก็จะมีแสง แสงก็คือด้านหลังตรงนี้ ดูนะ ยิง มันสะใจมากทุกคน แล้วก็เวลาที่เราเล่นนานๆเนี่ย เครื่องไม่ร้อนนะ ถ้าเราเอาสายชาร์จมาเสียบชาร์จโดยตรงกับมือถือเนี่ย ก็สามารถเปิดไบพาสชาร์จได้ วิ่งมาทำไม เรียกว่าสะใจมาก คือราคาแค่นี้นะ ใช้แบบว่าได้เต็มฟังก์ชันอ่ะ มี GT Trigger มีไฟ มีเอฟเฟกต์ โอ้โห gyroscope ก็ดี พอแล้วไม่ต้องเอารุ่นอื่นแล้ว ถ้ามีงบประมาณนี้นะ จัดได้เลยนะ จัดได้ตั้งแต่รุ่นแรม8กิกอันนี้คือแรม8กิกก็เพียงพอแล้วนะ ถ้าถามว่าความสามารถเนี่ยต่างกับรุ่นแรม12กิกไหม บอกได้เลยว่าแทบจะไม่ต่างนะ นอกจากคุณจะเปิดหลาย ๆ แอป เท่านั้นเอง แล้วก็ในส่วนของเรื่องความจุนะครับ ตัวแรม12กิกเนี่ยก็จะได้ความจุที่เยอะกว่า แต่สำหรับผมนี่ 256กิกนี่ก็คือเพียงพอนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมเยอะ 4-5 เกมนี่เรียกว่าสบาย เวลาที่เราเล่นเกมแนวยิงปืน แล้วก็มี gyroscope มี GT Trigger นะโห อันนี้คือครบ เรียกว่าครบจริงๆทุกคน แล้วก็มาดู frame rate นะครับ ตอนนี้ 118 119 โอ้โห เป็นไง frame rate ก็นิ่งด้วย มาที่ ROV ในส่วนของการแสดงผลนะ ผมจะปรับสูงมาก FPS Frame Rate per second เนี่ย ปรับสูงมาก แล้วก็อย่างอื่นคือเปิดหมดเลยนะ คราวนี้มาที่ X Boost ดูนะครับ มา ตบ <laughs>
Defeated an enemy. Double kill.
frame rate นิ่งมากทุกคน แตะ 120 121 นะครับ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Ultimate. Shut down. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
โอเค
Double kill. An enemy has been defeated.
<laughs> ตกซะ
Onslaught.
โอ้โห ช่วยไม่ทัน
An enemy has been defeated.
คือผมจะบอกว่าถ้าใครมีงบนะ คุณจัดไปเลยนะ รุ่นแรม 12 กิก ความจุ 512 กิก ใน rate ราคาที่ต่างกันประมาณ 2,000 กว่าบาทเนี่ย ผมคำนวณจากตัวเครื่อง แล้วก็ซื้อ MagCharge Cooler เพิ่ม เมื่อเอามาเปรียบเทียบกับรุ่นแรม 12 กิกตัวนี้ บอกได้เลยว่ารุ่นแรม 12 กิกคุ้ม คืออย่างแรกคุณได้แรมเยอะกว่า ได้แรม 12 กิก ตัวนี้ 8 ความจุ 512 กิก ตัวนี้ 256 กิก แล้วดูไฟตรงนี้นะครับ รุ่นแรม 12 กิกเนี่ย เป็นไฟแบบ RGB มีหลาย ๆ สี สำหรับรุ่นแรม 8 กิกเนี่ย จะมีเฉพาะไฟสีขาว ถ้าใครแบบว่ามีงบจำกัดนะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ 799 เนี่ย ผมเรียกว่าตอบโจทย์ ถ้ามีงบซื้อตัวเครื่อง แต่ไม่มีงบซื้อ MagCharge Cooler จะเป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไร เล่นได้ตามปกติ แค่ไม่มีโหมด Extreme ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไป ผมก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้ ก็สามารถเล่นได้นานนะครับ แต่เรียกว่า เพื่อปลดล็อกประสิทธิภาพสูงสุดของตัวนี้ มีงบจัดได้เลยนะ จัดได้เลยนะทุกคน เรียกว่าคุ้มเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจ Infinix GT 30 Pro แล้วก็ Infinix GT Pro Gaming Kit เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ และคลิปนี้ เชียร์ตัวนี้ ใช้ดีจริง ต้องมี ของมันต้องมีทุกคน อ่ะ จัดไป ในส่วนของมือถือใน rate ราคานี้ต้องซื้อพลาดไม่ได้เลยนะ